ก็เมื่อวานเนี่ย Apple Tim Cook นะฮะ CEO ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับ Tim Cook ยอมรับนะว่าเล่นคริปโตเหมือนกัน <laughs> ไม่อยากโกหก แล้วดูหน้านะ ดูหน้าตอนเจอคำถามนี้เข้าไปนะว่า เอ๊ะคุณเล่นคริปโตบ้างหรือเปล่าเนี่ย คุณมีถือครองอะไรหรือเปล่าเนี่ย ก็แบบหน้าแบบเลิ่กลั่กตอบไงดีวะI do ไม่อยากจะโกหกไง เดี๋ยวเกิดมาค้นพบทีหลังว่ามึงก็เล่นด้วยแล้วมึงบอกไม่เล่นเนี่ยจะจบนะ ก็ต้องบอกว่า <laughs> ถือด้วยนะฮะถือด้วยนะ แล้วก็บอกว่าแต่ว่าผมไม่ได้แนะนำการลงทุนนะ ไม่ต้องมาถือกับผมก็ได้ แต่ว่าผมชอบศึกษา แล้วก็ถือด้วยก็มีเล่นด้วยนะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ทุกคนก็ย้ำเอาแล้วเว้ย แล้วก็ Apple CEO Tim Cook own Ethereum เว้ย <laughs> ไปซื้อไปเล่นกับเขาด้วยนะฮะ ก็น่าสนใจนะฮะว่า Apple เองก็ในใจผมก็รู้แล้วว่า CEO ดังๆ พวกนี้เขาก็ถือกันหมดแหละเพื่อนๆนะ เขาแค่เล่นอยู่ใน limit ที่เขารู้นะครับคริปโตไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะครับ คุณก็เห็นไหมว่า CEO ดังๆ เนี่ยไม่พูดอะไรหรอกนะแม่งถือทุกคนนะ <laughs> แล้วก็ บิตคอยไม่รู้ถืออยู่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นนะสำหรับคุณ Tim Cook นะ วันนี้หยิบมาให้ดูนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบดูหน้านะ ดูหน้าตอนถามนะ ตอบไงดีวะ
Do you own crypto and any Bitcoin or Ethereum? Would you play around with this?
I do, yeah. I think it's reasonable to own it as a part of a diversified portfolio. And I'm not giving anybody investment advice, by the way. <laughs>
ผมถือผมคิดว่าคริปโตมันก็เป็นอะไรที่ดีนะในการใส่ไว้ใน portfolio นะ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น โอเค I do I do <laughs> อ่ะพาไปดูเศรษฐีท่านหนึ่งนะฮะที่
In the liquid
billionaire ชาวเม็กซิกันนะครับ ยอมรับนะว่าถืออะไรบ้างใน liquid portfolio ไปฟังกันนะฮะ
In the liquid part of the portfolio,
liquid part
I now opted to, <laughs> I basically just have Bitcoin,
Bitcoin
MicroStrategy,
ถือหุ้น MicroStrategy
4 or 5 miners,
แล้วก็ Miner
and some oil companies,
Oil Company
and some gold miners.
แล้วก็ Gold Mine
That's it. In the liquid part of the portfolio,
That's it ย้ำนะฮะ อันนี้มหาเศรษฐีชาวเม็กซิกันนะ บอกเลยว่า Liquid Portfolio ของเขามีแค่นี้จริงๆ Bitcoin MicroStrategy เหมือง Bitcoin อะไรนะ Oil Company แล้วก็เหมืองทอง That's it ไม่มีมากกว่านี้นะครับ อันนี้คือ liquid นี่คือเงินออมของเขาว่างั้นเถอะนะฮะ เงินออมเขาเก็บเป็นรูปแบบนี้หมดเลย แต่ผมตกใจว่าเก็บหุ้น MicroStrategy ด้วยนะเนี่ย <laughs> ก็อ่ะโอเคนะครับMicroStrategy เขาก็ถือ Bitcoin กันเยอะไงเขาก็ไปกลายเป็นหุ้น Bitcoin ไปเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้ ทุกๆคนขยับหมดนะ แค่อาจจะไม่ได้เป็นต่อหน้าสื่อเท่านั้นเองนะครับนี่ Mexican billionaires นะครับ review his portfolio include Bitcoin ด้วยยอมรับนะ ตอนนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็เหนียมอายกันไม่ค่อยพูดอะไรกันเยอะนะ หลังๆก็ ยอมรับ ยอมรับแล้วว่าถือนะ รู้สึกว่ายอมรับแล้วโลกไม่ค่อยว่าอะไรนะฮะ เหนือสิ่งอื่นใดครับ ช่วงที่ทุกคนกำลังแบบว่าวุ่นวายนู่นนี่นั่นกันอยู่เนี่ย JP Morgan ก็มีการขยับ เบื้องหลังของตัวเองขยับเงียบๆ โดยที่อาจจะไม่ได้บอกอะไรเป็นข่าวมากมายนะครับ JP Morgan ครับ เริ่มสร้างบล็อกเชนของตัวเอง เริ่มมีการฝาก Token for Payment แล้วนะครับ เราเห็น PayPal ทำ เริ่มเห็น Elon Musk ก็จะทำนะฮะ แล้ว JP จะไม่ทำนะครับ JP บอกเกลียดคริปโตนะฮะเอ้ยคุณเจมี่ไดมอนด์บอกเกลียดคริปโตนะ วันนี้ขยับมาแล้วนะ มาทำไอ้ digital deposit ของตัวเองซะงั้นเลยนะครับ แล้วมันแตกต่างกันยังไงฟะเนี่ยนะฮะ เกลียดบิตคอยไม่ดีนะ ตัวเองซื้อบิตคอยแล้วตอนนี้ ทำคริปโตเองด้วยนะทำ blockchain base เองทำ chain เองอีกต่างหากนะฮะ ก็ น่าสนใจฮะ <laughs> ขยับแบบเงียบๆ แล้วนี่เป็นข่าวลืออยู่นะ according to the source familiar with the matter นะครับ ก็ยังไม่ได้confirm ว่า JP ยังไม่ได้ออกมาพูดแบบเต็มๆนะ แต่คิดว่าทำไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ น่าสนใจครับ JP ก็ขยับเช่นเดียวกันนะ ยังไงคริปโตก็มาแหละ แต่ว่าจะมาแบบไหนนะเพื่อนๆ ทุกคนขยับกันหมดเลยนะ เพื่อนๆก็รอดูสถานการณ์กันให้ดีแล้วกัน